นิทานเรื่อง กากับเหยือกน้ำ การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในฤดูร้อนอันแห้งแล้งทั่วทั้งทุ่งไม่มีฝนตกมาหลายวัน ต้นไม้เหี่ยวเฉาแหล่งน้ำก็แห้งขอด อีกาตัวหนึ่งกำลังบินหาแหล่งน้ำด้วยความกระหาย มันบินไปทั่วจนในที่สุด มันก็เห็นเหยือกน้ำใบหนึ่งวางอยู่ใต้ต้นไม้ ในที่สุดก็เจอน้ำสักที อีกาคิดด้วยความดีใจ มันรีบบินลงไปที่เหยือกแล้ว สอดจะงอยปากลงไปในเหยือกทันที แต่ น้ำในเหยือกมีน้อยมากและอยู่ลึกเกินกว่าปากของอีกาจะเอื้อมถึง อีกาไม่ยอมแพ้